สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายวายพามาชม ต้น พญาแหย่แย้นะคะ ที่วายวายไปเห็นที่บ้านหลังนึงมานะวายก็เลยหักกิ่งมาเนาะแล้วมาลองเสียบดูเนาะ นะคะ เสียบในกระถางธรรมดานะคะ เนี่ย ก็ไม่ ไปจับเขาเลยตั้งแต่เอามานะคะ ก็เกือบปีแล้วนะคะ ตอนนี้กิ่งเขาก็ยังอยู่วายวายไม่กล้าจะเอาลงไปแตะต้องนะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะคะสำหรับพญาแหย่แย้ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ย แต่ตอนนี้พญาแหย่แย้ออกดอกแล้วนะคะ นี่ไงพามาชมดอกพญาแหย่แย้เนาะ บางท่านอาจจะเคยเห็นเนาะแต่วายเพิ่งเห็นนะคะ นี่คือดอกของพญาแหย่แย้นะ เนี่ยพญาแหย่แย้ ดอกจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ไงดอกพญาแหย่แย้ เห็นไหม ก็จะมีประมาณ 4-5 ดอกเนาะ ดูอีกข้างนี้นะ ดูอีกข้างนี้ นี่ข้างนี้ไง ไม่กล้าไปจับเขานะคะ กลัวเขาจะ มีอะไรก่อนเนาะนี่ไง รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ 4 ดอก 5 ดอกนี่เนาะ นี่นะคะก็จะเป็นกิ่งเล็กๆเองเนาะ ก็จะมีความสูงประมาณ เม็ดหนึ่งได้ไหมหรือเกือบเม็ดเนาะ นี่นะคะ ดอกพญาแหย่แย้ ตรงนี้นะอีกนิดนึงนี่กำลังจะดอกนะคะกำลังจะดอกกำลังจะดอกอุ้ยกล้อง กำลังจะดอกเนาะ ใบของเขาก็กำลังจะแตกเนาะ แตกกิ่งออกมา เล็กๆน้อยๆนะคะ ดอกพญาแหย่แย้นะคะ มองจากตรงนี้ก็จะเห็นหลายดอกเนาะ เห็นหลายดอก เพิ่งเห็นตอนเช้านี่เองเนาะ เขากำลังจะแย้มบาน นะคะ จะเป็นสิริมงคลไหมเนาะ ก็ให้รับแต่สิ่งดีๆเนาะปีใหม่ นี่นะคะ มีให้ชมแค่นี้แล้วนะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ฟังเสียงนกเสียงกาไปเนาะ